สวัสดีนะคะ วันนี้ โรงเรียนหยุด โรงเรียนหยุดนะคะ วันนี้หลานไม่ได้ไปโรงเรียน ก็ จะมาทำอะไรกันวันนี้น่ะ จะทำกิจกรรมอะไรกันคะ
ทำความสะอาดบ้านครับ
ทำความสะอาดบ้านหนึ่ง คนไหนได้อะไร
พี่เอิญได้ไม้ถูพื้น
เออ
ได้ไม้กวาด
น้องเอ๋ยได้ไม้กวาด
เอ๋ยต้องกวาดก่อน
หนึ่งคนหนึ่งต้องทำอะไรคะ
คนหนึ่งต้องถู อีกคนหนึ่งต้องกวาด
เหรอ เอาไหนทำดูสิ
เอ๋ยกวาดก่อนนะเดี๋ยวพี่เอิญ
มันจะสะอาดไหมเนาะบ้านคุณแม่นี่ ดูสิฝุ่นใต้อะไรนั่นน่ะ ใต้อะไรนั่นน่ะ พี่เอิญเลื่อนอันนั้นออกมา
โต๊ะ
ในกระจก ทีนี้ก็ให้เพื่อนๆดู ลูกหลานทำความสะอาดบ้าน
เอ้ยตรงนี้ก็มี โอเคมา
ทำความสะอาดบ้านก่อนนะคะ
ตรงนี้ก็มีอ่ะ
การอัปเดตของช่องวังคำ ชาแนล ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อ กิจกรรมภายในครอบครัว ค่ะ มี3ลูกหลาน ก็
ไม่มีคุณแม่กับน้องเอ๋ยแล้วพี่เอิญน่ะก็
บอก อ๋อ
รวมกันสี่
มีคุณแม่กับน้องเอ๋ยไม่มียายนะ เพราะว่าเกิดมาก็พูดได้ เขาได้ยินหม่าม้าเขาเรียกว่าคุณแม่เขาก็เรียกคุณแม่เลย
ไม่ คุณยายก็ตายแล้ว
<laughs> เราก็โอเค คุณแม่ก็คุณแม่
<laughs>
ลูกสาวนะใส่หัวกระต่ายเหมือนอะไรนะ สโนไวท์หรืออะไรนะ ทำความสะอาดบ้านนะ ใช่ไหม
เหมือนกับ คิตตี้
เหรอ คิตตี้เหรอคะ โอ้ พี่เอิญก็ถูอย่างแข็งขันเลยนะคะ น่น นั่น ส่องดูซิใต้เก้าอี้นะลูก ก็
เออที่ฝุ่นเต็มตัวจะไปหาเออแล้ว
เราก็ค่อยๆฝึกไปอย่างนี้แหละเด็ก ฝึกให้เขารู้จักกวาดบ้านถูบ้าน ทำความสะอาดเนาะ ถึงสะอาดบ้างไม่สะอาดบ้างก็ไม่เป็นไร
ยิ่งมีฝุ่น
นั่นไงพี่เอิญตรงชั้นไอ้กระจกล้อเลื่อนอันนั้นนะลองไปเลื่อนออกมาสิมีแต่ฝุ่นทั้งนั้นเลยลูก
จะจบแล้วเนี่ยอ้อเย่
ใช่ ลองเลื่อนออกมาถ้าไม่เชื่อคุณแม่นะ
แล้วก็
นี่ไงกระจกชั้นนี่แม่ไปเลื่อนอะไรตู้ เห็นไหมฝุ่นนะเห็นไหมล่ะ
เห็นครับเดี๋ยวขอกวาดก่อนแม่เอ่ย
เออ
ก่อน
เดี๋ยวคุณแม่จะให้คะแนน การทำความสะอาดบ้านวันนี้
วันนี้
จะได้กี่คะแนนนะ ตั้งคะแนนให้เต็ม10นะ
ครับผม ตอนนี้พี่เอิร์ธก็ทำความสะอาดบ้านครับ
พี่เอิญ
ชึบ
มันไง
นี่นะ
บ้านก็รกรก บ้านรกรกนะเพื่อนเพื่อน
พี่เอิร์ธตอนนี้คุณทำความสะอาดบ้านให้บ้านดีขึ้น
มองมาแล้วไม่รู้อะไรต่ออะไรเต็มไปหมด
เรียบร้อย การ
ให้มีแต่ทางเดิน
เมื่อกวาดบ้านเสร็จแล้วค่ะเหลือถูบ้าน
เอาเสร็จแล้วเหรอมาเล่าอะไรให้เพื่อนๆฟังหน่อยสิ ว่าสาเหตุวันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนเพราะอะไรคะ
เพราะว่าวันนี้นะครับได้เรียนครึ่งวัน
เพราะว่าวันนี้
เพราะว่าวันนี้นะครับ หยุด1วันครับ วันนี้หยุด1วันแล้ววันพรุ่งนี้ก็ไปครับ
วันพรุ่งนี้หยุดหนึ่งวันนะคะวันต่อไปก็ได้ไปค่ะ
คุณครูจะประชุม
ครูจะ ตอนบ่าย
แล้วทีนี้ เสร็จจากบ้านแล้วทำอะไรต่อ
ยังไม่เสร็จครับ
เสร็จภารกิจหรือยัง
ยังครับที่ฝุ่นยังเต็มบ้านอยู่เลย
อ่ะ เหรอลูกสาวทำไมสะอาดแล้วล่ะ
น้องอ้อนอ่ะอันกวาดเสร็จแล้ว
<laughs>
กวาดอะไรเสร็จครับ
คนน้องเขาบอกว่าเขากวาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไม่ดูตรงพื้นตรงนี้ยังไม่มีที่ฝุ่นอะไรเลย
และทีนี้ก็ ต่อไปเขาก็ตั้งนั่งดูทีวีเขาว่า เนาะ ก็ วันนี้ก็ เราก็สอน
ก็ รวมกับที่กวาดตรงนั้นแล้วไง
เด็กๆสอนเด็กๆที่ ให้ทำความสะอาด หนึ่งกวาดบ้าน
สองถูบ้าน
ล้างจา นจานก็วันละสอง
แล้วก็
มื้อ มื้อละสองใบสามใบเพราะว่าอยู่กันสามคน
แล้วทีนี้ก็กวาดหน้าบ้านด้วยค่ะ
เหรอ ทีนี้ก็ค่อยๆนั่นไปบางทีเขาอารมณ์ดีเขาก็เราปั่นผ้าเขาก็จะไปตากด้วย นะคะมันเป็นกิจกรรม
แล้วก็ต้องซักผ้าด้วย
ในครอบครัว เป็นการฝึกเด็กเนาะ
ฝึกเด็ก
คนต่างจังหวัดน่ะอายุเท่านี้น่ะเขาจะฝึกเด็กน้อย ให้เข้าไปดูพ่อแม่ทำครัว ทำครัว
นี่ค่ะเสร็จแล้ว
หรือบางครอบครัวก็จะไม่ให้ลูกเข้าครัวเพราะว่ากลัวไฟกลัวแก๊สอย่างเงี้ยก็อย่างน้อยๆก็จัดจาน เนาะ เอาจานเก็บจานเก็บช้อน มาวางไว้บนโต๊ะ กินข้าวนะคะ มันก็แล้วแต่ครอบครัวของแต่ละคน
ที่ฝุ่นมันต้อง
แต่ในนี้พอ
ดูเวียนถูสิคะแล้วก็ปัดฝุ่นด้วย
เขาทำเสร็จแล้วอ่ะพอทำเสร็จปุ๊บ ก็จะปล่อยให้เขาเล่น เนี่ย นี่อย่างนี้เวลาจานมาอย่างนี้ แล้วจะบอกหลานให้ไอ้นี่ให้ เก็บจานเข้าในถุงจะได้ฝุ่นไม่ต้องเข้า เพราะว่าบ้านเรามันไม่ใช่ว่าบ้านที่มิดชิดเนาะบ้านนอก แล้วก็ตัวนี้
อะไรเหรอคะ
ก็กระป๋องอันนี้ก็คือเป็นกระป๋องขนม
ออนติน
เป็นกระป๋อง อะไร
กระป๋องออนติน
กระป๋องโอวัลตินแทนที่เราจะ ที่เป็นซองมาแทนที่เราจะทิ้ง แต่เราเอามาทำเป็นประโยชน์ได้ นี่ใส่ช้อน
จะทำเป็นใส่
และทีนี้เราก็
กาแฟหรือว่าจะใส่ช้อนได้
ปิดอย่างนี้ฝุ่นมันก็เข้าไม่ได้นะคะ นี่ก็คือเป็นวิธีการสอนให้เด็กเขาจะได้รู้
ใช่ค่ะ
ว่าการทำ กิจกรรมภายในบ้านเล็กๆน้อยๆเนี่ย มันก็
แต่ถ้าบ้าน
จะได้แบบนี้เนาะ
ทำรกเกินน่ะแล้วไม่มีฝุ่นพื้นน่ะก็ต้องจัดบ้าน
และทีนี้มุมนี้ก็คือ เป็นมุมที่ เขาเล่น เป็นมุมที่เล่น ที่นอนปิกนิกเนี่ยแต่ว่าทำเป็นบ้าน เขาจะทำเป็นบ้านนะคะ แล้วก็เพื่อเล่น แล้วก็
ก็เหมือนเมื่อวานนั้นแล้วค่ะ
เงี้ย แต่ว่าทำความสะอาดนะไม่ได้ทำทุกวันนะ คือภายใน 1อาทิตย์เนี่ยเขาก็ทำครั้งหนึ่งอย่างเงี้ย
เหมือนเมื่อวานนั้นที่เราเอาอันนี้น่ะมาทำเป็นท่อนะคะ
คือเฉพาะวันหยุดน่ะ ตื่นมาเขาก็จะเก็บที่นอนแล้วก็ ปัดกวาด ไอเราเป็น ผู้ใหญ่ก็
จะทำงานบ้าน
ทำอีกรอบหนึ่ง เพราะว่ามันไม่สะอาดนะคะ ก็วันนี้กิจกรรมภายในครอบครัวก็ฝาก
กดไล
เข้าติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe
ค์กดแชร์ กด ไลค์
ให้ช่องวังคำ ชาแนลด้วยนะ
นะคะ
ทำไงมาขอบคุณเพื่อนๆยังไงนะคะ
กดไลค์กดไลค์ให้เยอะๆด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง
ฝากเป็นกำลังใจให้เพื่อนด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เก่งมาก